สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาตีบอสใหม่อย่างบอสโอฟินสุดโหดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะว่าวิธีตีบอสตัวนี้ยังไงนะฮะและต้องทำอะไรบ้างนะครับบอสโอฟินจะเข้าได้เมื่อเพื่อนๆผ่าน quest Wake Up Watcher ก่อนนะครับ quest นี้จะเริ่มได้เมื่อเพื่อนๆเปิดบอสกวาดล้างนักบูซิก้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนเข้าเพื่อนๆควรจะเตรียมยาแดงแบบบวก HP 1000 เยอะๆหน่อยนะฮะและถ้ามีหิน Blackstone Magic ที่ไว้เพิ่มความแรงของ skill ภูตดำก็ยิ่งดีนะฮะสามารถซื้อหิน Blackstone Magic ได้ที่ร้านขายยานะฮะราคา 10M ต่อชิ้น ความรู้เบื้องต้นก่อนเข้าตีบอสโอฟินนะครับบอสโอฟินจะมีทั้งหมด4ขานะฮะโดยจะให้เพื่อนๆช่วยกันตีทีละขานะครับถ้าขาของโอฟินถูกทำลายครบ2ขาบอสโอฟินเทสที่อยู่ภายในบอสโอฟินก็จะออกมาให้เพื่อนๆตีนะฮะ โอฟินเทสจะมีหลอดเลือดทั้งหมด 20 หลอดนะครับ ถ้าหลอดเลือดของบอสโอฟินเทสเหลือ 10 หลอด มันก็จะกลับเข้าไปในตัวของโอฟินอีกครั้งนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆตีขาที่เหลืออีก 2 ขาให้สำเร็จนะฮะ เพื่อจะนำบอสโอฟินเทสออกมาอีกรอบนะฮะ แล้วจึงตีไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายนะครับ ถ้าเพื่อนๆตายจะเกิดไม่ได้นะครับ เวลาตีต้องมีสติให้มากๆนะฮะ และต้องระวังตัวให้มากที่สุดเลยนะครับ skill ของโอฟินค่อนข้างตีแรงมากๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆ HP ลดหรือใช้ยาแดงไม่ทันก็ให้เพื่อนๆไปอยู่ข้างๆของ NPC Nubela นะฮะ ก็จะเพิ่ม HP ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆในปาร์ตี้ตายเกิน 5 คนนะฮะ ให้เพื่อนๆออกมาจากตี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะไม่มีทางกำจัดบอสโอฟินได้แน่นอนนะครับ บอสโอฟินจะเข้าได้สัปดาห์ละ1ครั้งนะ และจะนับรอบรายสัปดาห์เมื่อรับของรางวัลแล้วเท่านั้นนะครับ หมายถึงว่าถ้าตี้ล่มก็ไม่หักรอบรายสัปดาห์นั่นเอง เมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยฮะว่าบอสตัวนี้ตียังไงบ้างนะครับ เมื่อเข้ามาด้านในปาร์ตี้ส่วนมากจะตีที่ขาฮิวก่อนนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆดูคนในปาร์ตี้ด้วยนะฮะว่าเขาตีขาไหนกันนะครับ พยายามดูเพื่อนในปาร์ตี้เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ 1 ของบอสโอฟินนะฮะ โดยบอสจะปล่อยอุกกาบาตลงมาเป็นวงกว้างๆนะฮะ แล้วค่อยๆปล่อยแคบลงมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆ dash หลบออกมาก่อนนะครับ ท่าต่อมาก็คือยกขากระทืบพื้นนะฮะ skill นี้ไม่แรงมากแต่ก็ควรระวังไว้นะครับ เมื่อบอสโอฟินปล่อย monster ออกมาให้เพื่อนๆรีบไปตีนะครับ เพราะว่ามอนพวกนี้สามารถไปตี NPC นูเบลล่าที่ช่วยเพื่อนๆฮิวให้ตายได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น skill หลักของบอสโอฟินอีก skill นะครับ นั่นก็คือปล่อยหมอกพิษ วิธีหลบก็ให้เพื่อนๆไปอยู่ในวง buff ของ NPC นูเบลล่านะครับ เมื่อขาของบอสโอฟินถูกทำลาย2ขาแล้วบอสโอฟินเทสที่อยู่ภายในตัวของบอสโอฟินก็จะออกมานะฮะ skill ของบอสโอฟินเทสจะแรงมากๆเลยนะครับให้เพื่อนๆคอยดู skill ให้ดีๆ skill ของบอสโอฟินเทสที่ต้องระวังก็คือ skill กระโดดกระทืบพื้น และปล่อยลูกศรสีแดงนะฮะ skill ของบอสโอฟินสามารถโจมตี NPC นูเบลล่าให้ตายได้นะฮะถ้าตีมือใหม่ก็ให้ระวังจุดนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามดูมาจนถึงจุดนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ